ความจิ๋วแต่แจ๋วนะคะของ Xiaomi Air purifier 4 Compact ทุกคนเห็นเซ็นเซอร์ตรงนี้ไหม ปกติแล้วนะคะเซ็นเซอร์จะเขียวอยู่เสมอ วันนี้น้องเปลี่ยนเซ็นเซอร์เป็นสีเหลือง เนื่องจากว่าตรวจจับควันไฟได้เขียวแล้วค่ะ กลับมาเขียวแล้วทุกคน เมื่อสักครู่นะคะเซ็นเซอร์น้องเป็นสีเหลืองค่ะทุกคน หลังจากที่เราเปิดโหมดหัวใจเพื่อให้น้องฟอกควันไฟ เป็นกลิ่นควันไฟนะคะ ที่เข้ามา คือบ้านเราเป็นบ้านไม้ค่ะเพื่อนๆ มีกลิ่นควันนะคะ มีคนเผาขยะเหรอ
จุดขยะ
จุดขยะจุดเผาขยะ
เราได้กลิ่นเราเลยมา
ใช่ค่ะ พอได้กลิ่นควันปุ๊บเราก็เลยไปเอาเครื่อง Xiaomi ตัวนี้ค่ะ ย้ายที่นะคะ จากฝั่งหนึ่งมาวางอีกฝั่งหนึ่งตรงข้างหน้าต่าง ปรากฏว่าพอเสียบปลั๊กไปเท่านั้นแหละค่ะ เซ็นเซอร์ตรวจจับเป็นสีเหลืองเลยทุกคน ตัวนี้นะคะจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับค่าฝุ่นนะคะ ค่ากลิ่นค่าฝุ่นนะทุกคน 4 แถบสีเขียวเหลืองส้มแล้วก็แดงค่ะทุกคนค่ะ แล้วตอนนี้ก็กลับมาเป็นสีเขียวแล้วค่ะคุณพ่อจากเหลืองเป็นเขียวเรียบร้อยแป๊บเดียวเองเนาะนี่ค่ะ 3 ชั้นกรองนะคะ ทุกคนค่ะไส้กรองขั้นต้นไส้กรองตรงกลางนะคะ แล้วก็เป็นคาร์บอนฟิลเตอร์สีดำนะคะ ด้านในสุดนะคะเป็นคาร์บอนฟิลเตอร์ทุกคนตัวนี้นะคะกำจัดกลิ่นได้ด้วย ฝุ่นละอองขนาดเล็กนะได้ถึง 0.3 ไมครอนเลยตัวนี้ฝุ่น PM 2.5 กลับมาอีกแล้วทุกคนค่ะมีกันหรือยัง ใครยังไม่ได้เตรียมตัวนะคะ นี่เลยค่ะแนะนำค่ะ เครื่องฟอกอากาศ Xiaomi ค่ะ ใช้กับห้องนอนหรือห้องนั่งเล่นนะคะ ที่มีขนาดไม่เกิน 27 ตารางเมตรนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับปริมาณฝุ่น แสดงแถบสีเป็นสีไฟแบบนี้ 4 แถบสี นี่คือรุ่นใหม่นะคะ ถ้าเป็นรุ่นเก่าก็จะเป็น 3 แถบ แต่ตัวนี้นะคะ เขียวเหลืองส้มแดง 4 แถบสีเลย รุ่นนี้นะคะใช้ง่ายมากๆ เปิดปิดนะคะ หรือว่าปรับลมนะคะ ปรับแรงลมเนี่ยค่ะ ผ่านหน้าจอแบบนี้ได้เลยนะคะ หรือจะปรับผ่านมือถือก็ได้ทุกคน และวิธีการเปลี่ยนไส้กรองนะคะ ก็ทำได้ด้วยตัวเอง คว่ำหัวลงมาแบบนี้เพื่อนๆ ไส้กรองของเขานะคะ เป็น hepa filter H12 ประสิทธิภาพของไส้กรองคือประสิทธิภาพสูงเลยเพื่อนๆนี่นะคะ ส่งตรงจาก Xiaomi มองให้เลยค่ะ มีประกันศูนย์ไทยให้ 1 ปีด้วยนะ โดยปกติแล้วเราจะใช้โหมดตัว A หรือว่า automatic นะคะเขาจะปรับกำลังลมตามค่าฝุ่นไม่เกิน 20 ไมโครกรัมน้องจะเป็นสีเขียว 20 ขึ้นไปเป็นสีเหลือง สีส้มและสีแดงตามลำดับเลย การเปิดปิดแสงไฟอยู่ตรงนี้นะคะนะตัวเครื่องยังทำงานอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าปิดแสง ค่ะเพื่อนๆเลือกได้เลยนะคะ โหมดต่างๆนี้ปรับได้จากหน้าจอตรงนี้นะคะ หรือจะปรับผ่านมือถือก็สามารถทำได้เนี่ยค่ะ หาที่วางไว้ข้างๆเตียง ข้างโซฟาแบบนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะให้ดูมาตรฐานมอกค่ะนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนะคะ ใช้งานกันได้แบบสบายใจเลย กินไฟน้อยมากค่ะ น่าใช้ได้มาตรฐานแบบนี้นะคะ จิ้มเลยเอาพิกัดมาให้แล้วในตะกร้าสีเหลืองซ้ายมือนะคะ ทุกคน และเพื่อนๆยังได้รับการประกันศูนย์นะคะ เป็นศูนย์ไทยของ Xiaomi เลยนะคะ จิ้มตะกร้ากันได้เลยมีมอมาเองเลยค่ะ หลายๆคนซื้อไปนะคะ สงสัยว่าตั้งแต่ใช้มาทำไมแถบสีตรงนี้มันไม่เปลี่ยน มันเขียวอยู่เรื่อย แปลว่าห้องของเพื่อนๆนะคะ ปลอดภัย แปลว่าห้องของเพื่อนๆนะคะ ไม่มี PM ไม่มี PM 2.5 เยอะเกินปริมาณที่กำหนดนั่นเอง